อ่าครับ กราบสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Mu Origin นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมา ทำเสื้อชุด สิบ อะไรวะ สิบสาม กันนะครับ <laughs> โทษทีครับ ลืมลืม สิบสาม นะครับ โอเค ตอนนี้มันยังเป็น สิบสอง อยู่เลย เห็นไหมครับ มันเหลืออยู่ หรือว่าอันนี้มัน สิบสาม หรือเปล่าเนี่ย เออ ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า น่าจะเป็น สิบสาม แล้วครับ ช่วงนี้ <laughs> ลิ้นรัว ลิ้นรัว สมอง สมองเคลื่อน โอเค เราไปลุยกันเลยครับ นี่เราต้องตัว เราต้องเตรียม เราต้องตัวอะไรล่ะที่เราต้องเตรียมตัว สี่สิบ ใบนะครับ โอเค แล้วก็ แล้วก็สุด โอเคครับ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม น่าจะติดนะครับผมว่า โอเค เรียบร้อย โรงเรียนจีนติดครับ โอเคครับ ดู มาดู มาดู มันจะ โอ้ เป็นสีดำครับ สวยมาก แจ่มครับ ขึ้นมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมานิดหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ